ค่ะฟาชีฟาชีจะมารับ
อ๋อแสดงว่า
มามารับกี่โมง
ยังไม่รู้เวลาเลย
ก็
แสดงว่า
เตรียมย้ายอีกคนนะครับ
ตั้งหน้าตั้งตารอนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาเราแต่เมื่อเช้าเราก็ไปมัดฟางกันอยู่น
เตรียมย้ายอีกนะครับอีกคนเนาะ
อ๋ออ๋อ
ะ เออ เราก็ทำภารกิจเราให้เสร็จเนาะเราจะส่งองค์ปู่เนาะ
พี่เฟื่องก็น่าจะดีใจเพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันกี่เดือนแล้วนะ
โอ้โห หลายเดือนแล้วเนาะเสือเนาะ
อืม
หลายเดือนอยู่
เดือนล่าสุดที่เรากลับแล้วก่อนก่อนสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ก่อนสงกรานต์
อ่าก่อนสงกรานต์ก็เท่ากับประมาณสองเดือนนะฮะ
ใช่
ก่อน
โอ้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่โคระบาดนะ
อืม
อ่า
อันนั้นเป็นปีเลยเนาะเสือไม่ได้กลับบ้านน่ะ
ทำไมห้องห้องโล่งจังเลย
ไม่ได้เห็น
เอาเก็บข้าวของแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ยังอยู่นะ ไม่ได้ลาแล้วนะ
อ๋อของยังอยู่
ยังอยู่ยังกลับมา
ถ้าใครลงคลิปว่าลาแล้วกกอกจะเป็นยังไง
โอ้ถ้าได้คิดปังนะ ขอครึ่งหนึ่ง ขอแบ่งครึ่งหนึ่ง
อันนี้มีอันนี้ก็คือคือเป็นกล่องเสื้อผ้าทั้งหมดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะอันอัน
เออมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวบอกได้ไหมที่ขนคนไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
อัน อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า จะดูไหมจะเปิดให้ดู
โอ้ ทำไมเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้
จริง ๆ เนาะแบบบางทีบางทีเราอยู่น่ะ เอาเสื้อผ้ามานิดเดียวเดี๋ยวก็ เอฟ ซี คนนั้นส่งมาให้คนนี้ซื้อมาให้
อืม
มันก็เลยแบบพอกพูนมันเยอะ
อืม
ก็เลยเอากลับบ้านดีกว่า
แล้ว ที่ว่าเอาเงินไปฝังไว้ในหม้อในไหพี่
เยอะมากนะ
ก็อยากจะ
ไปขุดไหม
ก็อยากจะมีเงินไปฝังนะคะ แต่ว่ามันไม่มี
ยังไม่ได้ขุดมาใช่ไหมพี่
ใช่นี่เอาดูเสื้อผ้านะแอนแอนจึ๊บอ่ะแค่นี้
โอ้โหแล้ว
อ๋ออันนี้เสื้อผ้าเนาะ
พอ
นี่อะไรเนี่ยลังนี้อะไรอีก
อันอันนี้เครื่องครัว
เครื่องครัว
กะว่าใช่กะว่ากลับมาแล้วเราจะทำอาหารกินอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ที่ไหนได้เรามาทำกกอกมาอยู่ที่กกอกเราเราตื่นเช้ามา
ไม่มีเวลา
ได้ใส่บาตรก็ดีนักหนาแล้วใช่ไหม
อืม
เห็นเพื่อนๆออกมาไลฟ์สดเราก็ต้องวิ่งตามเพื่อน
วิ่งรีบไลฟ์สด
ใช่ ข้าวก็ไม่ได้หุง
อืม อืม
ข้าวสารเอามาก็เหลือ เราก็ไม่ได้หุงใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราก็ไปอาศัยปากท้องอยู่กับคนอื่น
อืม ครับผม เครื่องครัวก็จะขนกลับเนาะนะฮะคงไม่ได้เอาตามไปที่โคกหนองนาแล้วเนาะจำปาดงเนาะ
นี่ อันนี้ ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเอาไปนู่นเราก็ไม่ได้ทำอยู่ดีเสือหกโมงเราก็ไปที่นาลุงพลแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรกินเลย
สำหรับคลิปนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยเอากลับบ้าน เนาะ เอากลับบ้านดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องมาเพราะว่าขบวนอันนี้เอาไว้
อันนี้ก็เอากลับแล้วครับ
เอาไว้ตากเสื้อผ้าเพื่อเอาไปจำปาดง
ไม่เอากลับแล้วครับ เอาจะไปจำมากระดง
เอาไปใช่ก็เอาไปไว้ตากเสื้อผ้าที่นู่น
อ๋อ
เราไม่ต้องไปซื้อใหม่เนาะเราประหยัดได้เราก็ประหยัด
อ๋อ อ๋อจะเอากลับครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไว้ครึ่งหนึ่ง
เนาะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เสื้อผ้านี่เอากลับหมดเลยแล้วไปแยกเอามาแค่ไม่กี่ชุด
ครับ
จะเอามาแค่ประมาณเจ็ดแปดชุดพอ
ไปรอบนี้ก็
นี่นะคะ เอามาเจ็ดแปดชุดพอ
กลับมารอบนี้ก็คือไปรอบนี้ก็ก็ประมาณปีหน้ากลับมาอีกทีหนึ่ง
แมนค่ะ
ไปแล้วไปรับมา
ยัง ยังยังมีอายุต่อ
อ๋อ
ไม่ว่า โอเคครับขอบคุณครับโอเค
อ่ะ
ก็
ครบหรือยัง
ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์
ใจหายครับเห็นพี่ขนข้าวขนของ
อ๋อไม่ต้องใจหายค่ะ
กดแชร์
เดี๋ยวหายใจกลับมา
เพิ่งได้หนึ่งนาทีเองครับหนีหมดแล้ว
เอาไปอยู่ในระยะ
บอก
ก็กลับ
ใจหาย
แล้วอยู่
บ้าน
มากเลย
บ้าน
ขนของนี่แหละของที่เราจะขน
มามาแล้วก็เห็นเขาเห็นเก็บข้าวเก็บของมากองไว้ตรงนี้
ใช่ เราก็จะกลับบ้าน
แต่ว่าก็ไปชั่วคราวเนาะ
ใช่ไปชั่วคราว
เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
เดี๋ยวเขากลับมา
เอาตามมา
ครับ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่มาเริ่มต้นใหม่
ตามไป บ้าน
เดี๋ยวก็กลับมา
คลิปไหน
เฟื่องบุญชูนะเก็บของแล้วนะครับทุกคน
เสือกินข้าว
ไม่จริงเหรอ
เนี่ย
นะฮะ
ไม่จริงนะ
เดี๋ยววันนี้
อ่ะยายไม่รู้นะเนี่ย
นะจะมีคนทางบ้านมารับนะครับ
อือฮึ
เดินทาง
เดี๋ยวเราก็จะกลับ
ไป
เนื้อเข้าไปครับ
มา
บุรีรัมย์เนาะ
ดู
ค่ะ
พี่อยู่บุรีรัมย์อยู่
หัวข้อดิ
บุรีรัมย์ใช่
อยู่อำเภออะไรพี่บุรีรัมย์
ดูหัวข้อด้วย
ไม่บอกได้ไหมข้อมูล
ก็ไปเนี่ยรอรอ
เนาะอยู่แค่บุรีรัมย์เนาะ
อ๋อ อยู่ที่บุรีรัมย์นะ
จ้าอยู่ที่บุรีรัมย์
สตึกได้ยินข่าว
เหรอ
ดูหัวข้อดิ
ไม่รู้มาตอนไหน
ดูหัวข้อด้วย
นะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะมาตอนไหนแต่อันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปประชุมไปรับค่าคอมเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับค่าคอมกันก็
ก็ อ๋อ ครับ
อย่างน้อยได้เป็นค่าน้ำมันเรากลับบ้านฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะซื้อสินค้าในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel
ช่องยายล่ะช่องสมร Channel ไว้ไหน
อันนี้เขาเรียกว่าแบบรักไก่
ครับ ฮะ เป็นยัง
เนาะ
เพิ่ง
ไงบ้าง
นั่นแหละ
ได้สองนาที
เมื่อเช้า นี่ก็คือข้าว
คลิปนี้จะปัง
โอ้บางทีคลิป
ของเนาะ
ไหมนี่
สองนาทีก็ปังนะใช่
ไม่ อย่างน้อยมันได้สี่นาทีเลย
ข้าวของนะเก็บแล้วเนาะ วันนี้รู้สึกว่าดีใจที่เห็นพ่อบ้านมารับเนาะ
อย่างน้อยขอสี่นาทีก็ได้นะเพื่อนผู้ชมฉันมาไม่ทันเขา
คือเฟื่องของเรา
ถ่ายเร็วถ่ายเลย
ฉันถ่ายแล้วนี่
อันนี้เสื้อผ้าป้าไทยบ้านเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าช่วงนี้ไม่อยู่ก็ป้าไทยบ้านแกยังอยู่ที่นี่ก็ให้ป้าไทยบ้านอยู่ก่อน
อืม น้ำอะไรเนี่ย
แล้วก็จะไปเจอกันที่เดี๋ยวอันนี้หม้อมันล้างไม่ออกเดี๋ยวให้ป้าไทยบ้านแกล้างให้ ต้มมาม่าเมื่อคืนนี้กินมาม่ากัน
อืม อืม
นี่แหละก็เลยเดี๋ยวป้าไทยบ้านแกอยู่นี่นอนนี่พอนะ
เอาคิดยังไงทีแรกเนี่ยจุดพลิกผันเท่าที่ผมถามพี่พี่ว่าพี่จะย้ายไปจำปาดงทั้งหมดคิดยังไงถึงถึงจะจะแบ่งของไปที่บ้านครึ่งหนึ่ง
แล้วแกยังไม่กลับเหรอ
คืออย่างนี้เราไม่มีรถขนไปเนาะ
ครับ
เราก็เลยแบบว่าขนกลับบ้านดีกว่า เนาะ
อ๋อ
แล้วเราเราไปอยู่จำปาดงมันไม่สะดวกหลายอย่างเนาะเพราะว่าหนึ่ง
มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น
เราไม่มีรถยนต์ที่เราจะขับสองเราเราเอามอไซค์ไปมันก็ขนไม่สะดวกเนาะ
ครับ
เราก็เลยเอาตัดสินใจเอาของกลับบ้านดีกว่า เนาะแล้วก็มอไซค์เราก็ขับแบบ
อ๋อ
อืม
สบายๆเราไม่ต้องพะวักพะวงของถ้าเราอยากกลับจากจำปาดงมากกอกเผื่อเราขับมอไซค์มาได้เราก็ไม่ต้องพะวักพะวงของอยู่ที่นู่นเรามีแค่เสื้อผ้าแล้วก็เต็นท์แค่นั้นเอง
อืม
เนาะเราจะกินเท่าไหร่วันหนึ่งบางทีเราซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างสิบยี่สิบบาทเราก็อยู่ได้แล้วเนาะ
ครับ
นี่นะคะ
ขอให้ปังเด้อคลิปนี้ปังปัง
แล้วแล้วบ้านเช่าที่อยู่จำปาดงได้ได้ได้เช่าหรือยัง
แบ่งครึ่งหนึ่ง อ๋อเช่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ลงเลยแบ่งครึ่ง
เช่าแล้วใช่ไหมอยู่อยู่กับใครครับจำปาดงเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
เช่าอยู่คนเดียว
ค่ะยังไม่ได้บ้านค่ะ
อ๋อ เอายังไม่ได้บ้านเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสค่ะเดี๋ยวจะไปนอนนาลุงพลก่อนแล้วค่อยหาค่อยขยับขยาย
เอาในว่าอยู่กับแม่ผู้ใหญ่
อ๋อไม่ได้อยู่เพราะว่า วันนั้นวันนั้นไปแล้วแม่ก็หาอยู่เหมือนกันยังไม่ได้นะคะเนาะ
อ๋อจะอยู่ได้ได้อยู่จำปาดงนะได้ได้ยินข่าวว่าได้หลังใช่ใช่
จำปาดงใช่ แม่ออฟก็ยังไม่ยังไม่ได้บ้านเหมือนกัน
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วอยู่จำปาดงเป็นบ้านบ้านเดี่ยว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ อืม
หลังใหญ่
จริงๆเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องบ้านนะ
อ๋อ
เพราะว่าเอาแค่เต็นท์เองแค่เต็นท์แล้วเราไปเราก็เอาผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับมีที่อาบน้ำ
ผ้าถุงไปสองพื้นเราไว้ไปอาบน้ำกระโจมอกอาบน้ำตักถังมีถังใบหนึ่งเราก็สามารถที่จะไปตักน้ำอาบได้อยู่แล้วเนาะเราก็เป็นลูกชาวนาเราไม่กลัวน้ำจะ
ครับ อ๋อ ครับผม อืม
สีอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันสะอาดเนาะ
ครับ
นี่แหละเราก็อยู่ได้นะคะเนาะ
ครับพี่ก็โอเคสู้ๆครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผม เฟื่องบุญชูชาแนล
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินข่าวว่าทะลุสองหมื่นเมื่อวันสองวันนี้ใช่ไหม
อุ๊ยจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเห็นรำถวายปู่อยู่
โอ้อันอันอันนั้นทำแบบที่แบบว่า เราขอบังเอิญมันได้มันได้เกินที่เราตั้งไว้
ได้สองหมื่นเนาะ
ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะหนึ่งหมื่นสามพัน sub
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะครับหนึ่งหมื่นสามพันซับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแอดมานานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเก็บของเสร็จยังเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยละ
อ๋อรอแค่คนมารับ
เราแต่ ใช่ เราแต่เราแต่แอดมานาจะเดินออกเนี่ย
เออรู้สึกพี่กระชุ่มกระชวยพิเศษวันนี้กินอะไรมาครับข้าวกับอะไรวันนี้
โอ้ ย ไม่เอาแล้ว
หรือว่าดีใจที่จะเจอสาฟีสาสามีสาฟีสาชีฝาชี
โอ้ ย
<laughs> อ้าวกลับอีกหนึ่งช่องครับทุกคน แต่ไม่ไปรับนะจะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะสันนะ
โอ้ตอนรับไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
นะพี่เฟื่องบุญชูเนาะเฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ ก็จะเดินทางกลับไป
ไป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  เขาปูเขาเรียกหน้าบ้านลุงไม่ใช่เหรอ
เขาไปหมดแล้ว
เออ ไป
เขาไปกันหมดแล้วเหลือเราสามคน
ไปไปเดี๋ยวเอาไว้นี่แหละ
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ
เหม็นจนตัวเองน่ะ
เฟื่องบุญชู ลาแล้วกกอกใช่ไหม
ยัง
ยังเนาะ
กลับมาจ้า
กลับมากกอกเหมือนเดิมนะครับ
กินกกอกอุ๊ยเหม็นจน
ยังไม่ลาเนาะ
เหม็นเสื้อตัวเองเลย
ไปเยี่ยมบ้านเฉยๆนะพี่นะ
จ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ไปที่บ้านก็ลงคลิปเยอะๆนะ
จ้า
นะไลฟ์สดเยอะๆให้
จ้า
เอฟ ซีได้เห็นได้ชมกัน
ไปงานบวชหลานไม่ได้ คงไม่มีเวลาลงเท่าไหร่หรอกแอนมานา
ครับผม
เพราะว่างานบวชหลานมันยุ่งไปจากนี้ไปก็ต้องไปเตรียมของเตรียมอะไร
ครับผมขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่
ไป ไปจะมอนไปแอนมานาไปไปดูไปกิน
นะครับ ไปอีกหนึ่งช่องเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
กินข้าวยัง แอนมานากิน